วันนี้นะคะเรามากินมาม่าเกาหลีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ กันนะคะ
บอกตรงๆนะคะเราถ่ายไปสามคลิปแล้วค่ะ เพราะกล้องมันดับนะคะเราก็เลยต้องถ่ายไปสามคลิปนะ
นะคะเราจะทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ กันนี่นะคะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่เราเล่นนี่ซะนี่นะคะทุกคนน่ากินไหม
ใช่กับผัก
เด็กปักบานเตย
กินน้ำหน่อยนี่ ลองกินน้ำตัวเองดู
ไปกวนกล้องทำไม
ทำไม
อะไร แค่นี้ก็เสพอ่ะเสพโกงมาก กินคนนี่นะคะ
ทุกคนมันบ้ามันกินมาม่าแล้วไปกินขนม มันบ้าที่สุดเลย ดูไปนะ เห็นมันกินก็เลยลองกินมา มีรถมา
ขออนุญาตด้วยนะคะขอขออภัยด้วยนะเสียงหนักหนัก ไปไป ยิกมันไปเลยทุกคน กินด้วยยั่วค่ะ
ไม่เพราะไหม
อ๋อค่ะ
ยิกมันไปเลยทุกคนไม่ตายเลยไหมนะ
นี่ก็
<laughs> มันย้อย
คนนี่
กินอะไรกินอะไรที่มันแปลกๆกันมา
โอ้
ทำได้หมด ทำได้
ไปแยกเกี๊ยว
ข้างล่างเหรอ ข้างหน้า
ก็พี่ไม่เผ็ดมากแต่ไม่ใช่ไม่เผ็ดไม่ใช่ไม่ใส่พริกไง ใช่ไหม
ของพี่เผ็ดมากก็ใส่หมดเลย
ผมบอกพี่ก็ไม่เผ็ดมากแต่ก็ใส่พริก อืม
อร่อย
โอ้
กรองล้นเลย หมดในเลยแต่อีเดียว
แต่ ตังมาเลยพี่ฟูตังมา
นี่นะทุกคน มันมีอะไรผิดพลาดนิดหน่อย
มันตั้งไม่ได้
น่าเห็นหน่อย ทุกคน สุดเลย จะฟันกราม
ตอนนี้ก็เริ่มน้ำตาจะไหลแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะคะเวลากินข้าวโพดเราจะถึงถึงกี่นาทีเนาะ ใช่ไหม ตอนนี้ก็ห้านาทีแล้วนะคะ
ห้านาทีสี่
สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดนะคะ
สี่เจ็ดสี่แปด ห้าสิบวินะคะตอนนี้
หกนาทีแล้วนะคะทุกคน
มันคืออะไร ทำไมมันย้อย
น้ำมาน้ำ
หืม
น้ำ
มันเต้นในทั้งวัน แล้วพี่เทก่อนนะมันโดนมันดูขนาดตอนกินข้าวนะพอไอเฟิร์นพอไอเฟิร์นจะดีนะมันมาหยิบทางนี้นั่นดิ
เจ็ดนาทีสองนาทีนะคะ
สิบนาทีห้านาที มันเป็นวิก็หลังอ่ะ สิบห้าวิอ่ะ เสร็จแล้ว อร่อยมาก ดูว่าน้องมันจะกินได้กี่นาที เป็นดูดียังเลยตั้งแต่เลยทุกคนดูทุกคนดูทุกคนดูดูดูดี ดูของใบเฟิร์นหมดแล้วตัวมัน ฮ่า น่าเห็นดูจริงๆ หาอะไรกินเสร็จมันปะ มึงเลยกินเมื่อวานใช่ไหม มันกินไม่เหลือเนี่ย เนี่ย ไม่เหลือเศษมาม่าอันเล็กๆแบบนี้ แบบนี้เลย แบบนี้ ฉันบอกว่าประชุมเราฉันนั้นกินน้ำไปด้วยไหมกินถ้วยไปด้วยไหม ตอนกินตอนดูดเข้าไปได้มันหวานนะพอกินสักพัก ไม่อยากจะอธิบายเลย หวานเยอะ ดูทุกคนยังเหลืออีกตั้งกระลุยดูไม่ใหญ่ช่วยก็ดู
น่ากิน
ก็ยังเหลืออีกตั้งกระลุยก่อน ตอนนี้ก็เก้านาทีแล้วนะทุกคน เก้านาทีสามสิบเจ็ดวิ
พ่อไปเลยสิ อืม
เลยดูมันทำ
พี่ปืนกลองมันจักเยอะครับเพื่อ
ชักกะเยอะ ทุกคนไปเปิดไปปีนต้นไหนอื่นทำป่ะ หาอะไรทำมาบ้าง
ยังอีกห้าวินาที
สิบวินะตอนนี้สิบนาทีแล้ว เชื่อเลยเป็นสิบห้านาที เป็นร้อยนาทีกว่ากินเสร็จ ดูกินช้ามาก ใบเฟิร์นปีนต้นกล้วยได้ทั้งวัน
มาเร็ว
น้ำหมักแตก น้ำหมักแตกก็แค่เจ้า น้ำหมัก
หนูสูงร้อยห้าสิบค่ะพี่ขาผิดค่ะหนูสูงร้อยสาม
สูงร้อย